สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ TheGhoster วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความศิวิไลและความเร่งรีบ แต่กลับมีมุมหนึ่งที่ถูกซ่อนเร้นไว้ด้วยเรื่องราวอันมืดมิด และตำนานความเหียนที่เล่าขานกันมานับร้อยปี เรากำลังพูดถึง วัดดอน วัดเก่าแก่ที่ไม่ได้มีเพียงพระอุโบสถและลานวัด แต่ยังมีสุสานวัดดอน สุสานขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความลับ และวิญญาณนับหมื่นที่ยังคงวนเวียน เรื่องราวของความเหียนณวัดดอน เริ่มต้นที่สุสานวัดดอนครับ วัดดอนเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ย่านยานนาวา ถึงแม้จะอยู่ในเมืองที่พลุกพล่าน แต่เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณสุสานของวัดดอน บรรยากาศจะเปลี่ยนไปทันทีครับ ความเงียบสงัดเข้าแทนที่เสียงจอแจของเมืองหลวง อากาศจะเริ่มเย็นยะเยือกผิดปกติ และความรู้สึกบางอย่างจะบอกเราว่าที่นี่ไม่ธรรมดา สุสานวัดดอนมีขนาดใหญ่มากครับ กินพื้นที่หลายสิบไร่ เต็มไปด้วยป่าช้าเก่าแก่ หลุมศพมากมายนับไม่ถ้วน และต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาทึบ สุสานแห่งนี้ถูกใช้งานมานานหลายสิบปี ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีการฌาปนกิจศพด้วยการเผาแพร่หลายเหมือนในปัจจุบัน ทำให้ที่นี่เป็นที่ฝังศพของผู้คนจำนวนมหาศาล ที่นี่เป็นที่พำนักสุดท้ายของคนหลายหลายรูปแบบครับ ทั้งชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่รอบๆวัด ผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ คนไร้ญาติขาดมิตรที่ไม่มีใครเหลียวแล และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้ที่เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์อันไม่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ฆาตกรรม หรือแม้กระทั่งการตายอย่างปริศนาที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กรุงเทพเองก็ได้รับผลกระทบจากการทิ้งระเบิด ทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก และศพจำนวนไม่น้อยก็ถูกนำมาฝังที่สุสานวัดดอนแห่งนี้อย่างเร่งรีบ บางศพอาจจะไม่ได้ทำพิธีอย่างสมบูรณ์ หรือบางศพอาจจะถูกฝังรวมๆกันไป ทำให้เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน และไม่ได้รับการปลดปล่อย ยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ด้วยความเจ็บปวด ความโกรธแค้น หรือความผูกพันที่ยังไม่คลาย ด้วยความที่เป็นสุสานขนาดใหญ่ และมีศพจำนวนมาก ทำให้เกิดความเชื่อเรื่องผีสัมภเวสี หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีที่ไป และยังคงวนเวียนอยู่เพื่อรอคอยบุญกุศล หรือรอคอยการปลดปล่อยจากบ่วงกรรม นอกจากนี้สุสานวัดดอนยังเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งรวมนักเลงในสมัยก่อนด้วยครับ มีเรื่องเล่าว่านักเลงหลายคนมักจะมาหลบซ่อนตัว หรือนัดพบกันในบริเวณสุสานแห่งนี้ทำให้บางครั้งก็มีการยิงกัน หรือทำร้ายกันจนเสียชีวิตในสุสานทำให้วิญญาณของผู้ที่ตายโหงด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ยังคงวนเวียนและปรากฏกายให้เห็น ลักษณะทางกายภาพของสุสานก็ยิ่งเพิ่มความน่าขนลุกครับ หลุมศพจำนวนมากเรียงรายกัน บางหลุมเป็นหลุมศพเก่าแก่ที่ผุพังไปตามกาลเวลา มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นรกทึบ มีทางเดินแคบๆ และบางครั้งก็มีของเซ่นไหว้ที่ดูแปลกๆ วางอยู่ ทำให้บรรยากาศในยามค่ำคืนนั้นมืดมิดและวังเวง จนแทบไม่มีใครกล้าเข้าไป เชื่อกันว่าในอดีตวัดดอนแห่งนี้มีปอบหรือผีกินเครื่องในมาอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งปอบเหล่านี้เป็นวิญญาณที่น่ากลัวและอันตราย ที่มักจะเข้าสิงคนและกินเครื่องในของคนนั้นทำให้คนนั้นเจ็บป่วยและเสียชีวิตในที่สุด แต่เรื่องปอบนั้นเป็นตำนานที่ค่อนข้างเก่าแก่ และไม่ค่อยมีคนพูดถึงในปัจจุบัน เท่าเรื่องผีสัมภเวสีและผีตายโหงครับ ด้วยประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และการเป็นที่พำนักสุดท้ายของคนนับหมื่น สุสานวัดดอนจึงกลายเป็นดินแดนแห่งความลับที่ถูกฝังไว้กลางเมืองหลวง ที่ซึ่งวิญญาณของอดีตยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยการทักทายจากผู้มาเยือน และบางทีก็อาจจะตามติดกลับไปบ้านด้วย เรื่องนี้เป็นตำนานที่โด่งดังและเป็นที่เล่าขานมากที่สุดของสุสานวัดดอนครับ เกิดขึ้นกับคนขับแท็กซี่หลายต่อหลายคน มีอยู่คืนหนึ่ง ลุงสมศักดิ์ คนขับแท็กซี่ผู้ช่ำชองเส้นทาง ขับรถผ่านหน้าสุสานวัดดอนในตอนดึก ประมาณตีหนึ่งตีสองได้ บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงไฟจากหน้ารถของแกที่ส่องนำทาง จู่ๆ แกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกมืออยู่ริมถนน
ใกล้กับรั้วสุสาน ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดขาวซีด ผมยาวประบ่า ใบหน้ามองไม่เห็นชัดนัก เพราะอยู่ในเงามืด ลุงสมศักดิ์คิดว่าคงเป็นคนที่เพิ่งออกมาจากงานอะไรสักอย่าง เลยจอดรับตามปกติ ผู้หญิงคนนั้นขึ้นมานั่งเบาะหลังและบอกว่า ไปส่งที่หน้าประตูใหญ่สุสานวัดดอน ลุงสมศักดิ์รู้สึกแปลกๆครับ เพราะมันดึกมากแล้ว และไม่น่าจะมีใครมาให้ไปส่งที่หน้าสุสานในเวลานี้ แต่แกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ขับรถไปตามทาง เมื่อไปถึงหน้าประตูใหญ่สุสาน ลุงสมศักดิ์หันไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่า ถึงแล้วครับคุณผู้หญิง แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ลุงสมศักดิ์ขนหัวลุกไปทั้งตัวก็คือ เบาะหลังว่างเปล่า ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ไม่มีแม้แต่ร่องรอยหรือเสียงใด ๆ ที่บอกว่าเธอลงไปตอนไหน ลุงสมศักดิ์ตาค้าง เขารีบก้มมองไปที่เบาะที่ผู้หญิงคนนั้นนั่ง เมื่อกี้ยังมีคนนั่งอยู่ แต่ตอนนี้กลับไม่มีอะไรเลย และสิ่งที่ทำให้แกช็อกยิ่งกว่าคือ บนเบาะนั้นมีดอกไม้จันทน์เก่าๆ วางอยู่หนึ่งดอก ลุงสมศักดิ์ตัวสั่นไปทั้งตัว เขาตะโกนลั่นรถ และรีบเหยียบคันเร่งหนีออกจากบริเวณนั้นทันที ไม่หันกลับไปมองอีกเลย หลังจากนั้นลุงสมศักดิ์ก็ไม่กล้าขับรถผ่านสุสานวัดดอนในยามค่ำคืนอีกเลยครับ นี่คือเรื่องเล่าที่คนขับแท็กซี่หลายคนเจอ และเป็นที่เล่าขานกันมานาน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มวัยรุ่นสามคน ชื่อ ตูน เจมส์ และปอน พวกเขาเป็นสายลองของและอยากจะพิสูจน์ความเฮี้ยนของสุสานวัดดอน พวกเขาแอบเข้าไปในสุสานในคืนเดือนมืด เพื่อถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ พวกเขาเดินเข้าไปในความมืดที่ปกคลุมสุสาน ใช้ไฟฉายส่องนำทาง บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงในยามค่ำคืน และเสียงลมที่พัดเบาๆ ขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านหลุมศพเก่าๆ จู่ๆ ตูนซึ่งเป็นคนกลางๆ ก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้แผ่วๆ ดังมาจากด้านหน้า เสียงร้องไห้นั้นฟังดูโศกเศร้าและเจ็บปวดมาก เจมส์และปอนที่เป็นคนกล้ากว่า ก็พยายามเพ่งมองไปตามทิศทางของเสียง แต่ก็มองไม่เห็นอะไรเลย เพราะมันมืดมาก แต่แล้วเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้มันชัดเจนขึ้นและใกล้เข้ามา เหมือนกับมีใครกำลังร้องไห้อยู่ใกล้ๆพวกเขานี่เอง ปอนซึ่งเป็นคนถือไฟฉาย ลองส่องไฟไปที่หลุมศพที่อยู่ใกล้ที่สุด และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ทุกคนแทบจะหยุดหายใจ ตรงหน้าหลุมศพนั้นมีเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าอยู่ เงาคนนั้นดูผอมโซและสั่นเทาเหมือนกำลังร้องไห้ ทุกคนตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับ ไม่กล้าส่งเสียง แต่แล้วเงาร่างนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา และสิ่งที่ปรากฏสู่สายตาของพวกเขาคือ ใบหน้าที่ซีดเผือด ดวงตาโบลึก และรอยยิ้มที่น่าขนลุก เธอจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยแววตาที่ว่างเปล่า แต่เต็มด้วยความโกรธแค้น ทุกคนกรีดร้องออกมาสุดเสียง ทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งหนีออกจากสุสานอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่มืดมิด ไม่สนใจว่าตัวเองจะสะดุดล้มหรือไม่ พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงถนนใหญ่
หลังจากนั้นทั้งสามคนก็มีอาการหวาดระแวงและนอนไม่หลับหลายคืน ตูนเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนนั้นในความฝัน และเห็นใบหน้าซีดเผือดของเธอตามหลอกหลอน คุณหน่อย แม่บ้านที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากสุสานวัดดอน คุณหน่อยมีนิสัยชอบเก็บของเก่าๆ หรือของแปลกๆที่พบเห็นตามทาง วันหนึ่ง เธอไปเดินเล่นบริเวณรอบๆสุสาน แล้วไปเจอตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลุมศพ ดูแล้วน่าสงสาร คุณหน่อยเลยเก็บกลับบ้านมาด้วย คุณหน่อยนำตุ๊กตาตัวนั้นมาทำความสะอาดและวางไว้ในห้องนั่งเล่น ตอนแรกก็ไม่มีอะไรผิดปกติครับ แต่พอตกกลางคืน คุณหน่อยก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในบ้าน บางทีก็เป็นเสียงเหมือนของหล่น เสียงเหมือนคนเดินไปมา คุณหน่อยคิดว่าคงเป็นหนูหรือเสียงลม แต่แล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนอนหลับ เธอได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แผ่วๆดังมาจากห้องนั่งเล่น คุณหน่อยรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ก็พยายามข่มตาหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อคุณหน่อยตื่นขึ้นมา เธอก็ต้องตกใจ ตุ๊กตาตัวเก่าที่เธอเก็บมาเมื่อวานได้หายไปจากห้องนั่งเล่นแล้ว เธอพยายามตามหาทั่วบ้าน
แต่ก็ไม่พบ จากนั้นคุณหน่อยก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆขึ้นเรื่อยๆครับ ของในบ้านหายไปเอง แล้วก็กลับมาอยู่ในที่เดิม หรือบางครั้ง เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา แม้จะอยู่ในบ้านของตัวเองตาม ที่น่ากลัวที่สุดคือ ในบางคืน คุณหน่อยจะได้ยินเสียงกระซิบ ดังมาจากข้างหูว่า คืนของข้ามา คืนของข้ามา เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงเด็กเล็กๆ ทำให้คุณหน่อยรู้สึกหวาดกลัวมาก คุณหน่อยทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนแนะนำให้เธอนำตุ๊กตาตัวนั้นไปคืนที่เดิม และขอขมาวิญญาณ คุณหน่อยตัดสินใจทำตามนั้น เธอนำตุ๊กตาเก่าๆอีกตัวไปวางไว้ที่เดิมที่เธอเจอตุ๊กตาตัวนั้น พร้อมกับจุดธูปขอขมา หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆในบ้านของคุณหน่อยก็หายไปครับ คุณหน่อยบอกว่า เธอจะไม่กล้าเก็บของแปลกๆจากสุสานอีกเลย เพราะเธอเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะมีเจ้าของที่มองไม่เห็นอยู่ก็เป็นได้ สุสานวัดดอนไม่ใช่เพียงแค่ที่ฝังศพ แต่เป็นประตูสู่โลกของวิญญาณ ที่ซึ่งความลับ ความเจ็บปวด และเรื่องราวที่ยังไม่ได้คลี่คลาย ยังคงวนเวียนอยู่ และพร้อมจะปรากฏกายให้เห็น เมื่อมีผู้มาเยือนที่ลบหลู่หรือผู้ที่บังเอิญไปเจอเข้า
และนี่คือเรื่องราวของวัดดอนที่เรานำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับอรรถรสและความตื่นเต้นครบทุกอารมณ์นะครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ลี้ลับในสุสานหรือสถานที่เก่าแก่บ้างไหม หรือเคยไปวัดดอนแล้วเจออะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ TheGhoster วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางลงใต้ สู่เมืองนครศรีธรรมราช ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ และพุทธศาสนา ที่ซึ่งความสงบสุขของวัดวาอาราม อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นเสมอไป เรากำลังจะพูดถึง วัดวังตะวันตก วัดที่โด่งดังจากข่าวคดีสะเทือนขวัญเมื่อหลายปีก่อน คดีที่เปิดเผยความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผืนปูน และเผยให้เห็นถึงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนเฝ้ารอการปลดปล่อย เรื่องราวของความเฮี้ยนณวัดวังตะวันตก เริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์จริงที่เคยเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศครับ วัดวังตะวันตก เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ในเขตตัวเมือง เป็นวัดที่สวยงาม มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ และเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนมานานนับร้อยปี แต่แล้วความสงบสุขของวัดแห่งนี้ก็ถูกสั่นคลอนเมื่อเกิดคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญขึ้นภายในวัดเมื่อหลายปีก่อนครับ คดีนี้เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าตกใจอย่างยิ่ง เมื่อมีผู้พบศพสามเณรถูกฆาตกรรม แล้วนำไปโบกปูนอำพรางคดี ซ่อนไว้ใต้กุฏิร้างภายในวัดแห่งนั้น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อสามเณรรูปหนึ่งได้หายตัวไปจากวัดอย่างไร้ร่องรอยเป็นเวลานาน ซึ่งในตอนแรกก็ไม่มีใครเอะใจอะไรมากนัก เพราะคิดว่าอาจจะสึกออกไปหรือหนีเที่ยวตามประสาวัยรุ่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีวี่แววของสามเณรรูปนี้เลย ก็เริ่มเป็นที่ผิดสังเกต จนกระทั่งมีผู้คนในวัดเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในกุฏิร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังวัด กุฏินั้นถูกทิ้งร้างมานาน ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะบรรยากาศมันดูอึมครึม และมีเรื่องเล่าแปลกๆอยู่ก่อนแล้ว แต่ที่น่าสังเกตคือ มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากกุฏิเป็นระยะระยะ และมีคราบเลือดที่แห้งกรังติดอยู่บนพื้นบางส่วน เมื่อเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องตัดสินใจเข้าไปตรวจสอบในกุฏิดังกล่าว ก็พบกับความจริงอันน่าสะพรึงกลัว พวกเขาพบว่ามีบริเวณหนึ่งในกุฏิที่ถูกโบกปูนทับเอาไว้ดูแปลกๆ และเมื่อทำการทุบปูนออกดู ก็พบกับร่างของสามเณรรูปหนึ่งที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม และถูกโบกปูนอำพรางคดีเอาไว้
ข่าวนี้สร้างความตกใจและสะเทือนขวัญไปทั่วประเทศครับ วัดที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ กลับกลายเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมอันโหดเหี้ยม คดีนี้มีการสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้น และในที่สุดก็มีการจับกลุ่มผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวและเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับกุฏิร้างแห่งนี้ก็ยังคงไม่จางหายไป เชื่อกันว่าวิญญาณของสามเณรผู้ฆ่าร้ายที่ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ และไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ ยังคงวนเวียนอยู่ภายในกุฏิแห่งนั้น ด้วยความเจ็บปวด ความแค้น และความต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้น นอกจากวิญญาณของสามเณรแล้ว บางคนยังเชื่อว่าอาจจะมีวิญญาณอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ เช่น วิญญาณของผู้กระทำผิดที่อาจจะสำนึกผิด หรือวิญญาณอื่น ๆ ที่ถูกผูกมัดไว้กับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอดีตของกุฏิแห่งนี้ด้วย กุฏิที่เกิดเหตุถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้หลังจากนั้นครับ ไม่มีการใช้งานอีกต่อไป และถูกปิดตายเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่มันก็ยังคงเป็นจุดสนใจของคนที่สนใจเรื่องลี้ลับ และเป็นแหล่งรวมเรื่องเล่าปากต่อปาก เกี่ยวกับความเฮี้ยนที่เกิดขึ้นไม่ขาดสาย บางคนเล่าว่ากุฏิร้างแห่งนี้มีบรรยากาศที่อึมครึมผิดปกติ แม้ในยามกลางวันก็ยังให้ความรู้สึกเย็นยะเยือก และมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นปกคลุมอยู่ เสียงกระซิบ เสียงสะอื้นไห้ หรือแม้กระทั่งเงาร่างที่ปรากฏในความมืดทำให้วัดวังตะวันตก ไม่ได้เป็นเพียงวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามอีกต่อไป แต่ยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับดำมืด
และวิญญาณที่ยังคงรอคอย การปลดปล่อย หลังจากที่เราได้รู้เรื่องราวโศกนาฏกรรมเบื้องหลังวัดวังตะวันตกไปแล้ว ถึงเวลาที่เราจะมาดำดิ่งสู่ประสบการณ์จริง ที่ทำให้หลายคนขนหัวลุก และตอกย้ำความเชื่อว่า วิญญาณของสามเณรผู้เคราะห์ร้ายยังคงวนเวียนอยู่ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพระลูกวัดรูปหนึ่ง ชื่อพระภิกษุวิมลที่เข้ามาจำพรรษาที่วัดวังตะวันตกไม่นาน และไม่รู้เรื่องราวของกุฏิร้างที่อยู่ด้านหลังวัดมากนัก ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด พระภิกษุวิมลกำลังจำวัดอยู่ในกุฏิของท่าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกุฏิร้างมากนัก จู่ๆท่านก็ได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียดอาด ดังมาจากทางกุฏิร้าง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังเดินไปมาอยู่ในกุฏิ พระภิกษุวิมลคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ หรือลมพัด เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่แล้วเสียงไม้ลั่นนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนและดังกว่าเดิม และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ท่านได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ ดังปนมากับเสียงไม้ลั่น เสียงร้องไห้นั้นฟังดูโศกเศร้าและเจ็บปวดมาก เหมือนเสียงเด็กเล็กๆร้องไห้ พระภิกษุวิมลเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ
ท่านลุกขึ้นจากที่นอนและพยายามเพ่งฟังไปทางกุฏิร้าง แล้วเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเสียงนั้นกำลังเดินเข้ามาใกล้กุฏิของท่านนี่เอง พระภิกษุวิมลเริ่มขนลุกไปทั้งตัว ท่านสวดมนต์ในใจและไม่กล้าที่จะลุกไปดู เสียงนั้นดังวนเวียนอยู่รอบๆกุฏิของท่านอยู่นาน ก่อนที่ค่อยๆ จางหายไปในที่สุด พระภิกษุวิมลไม่สามารถข่มตาหลับได้ทั้งคืน หลังจากเหตุการณ์นั้นท่านก็ได้สอบถามจากพระรูปอื่นๆ และได้รู้เรื่องราวของกุฏิร้างแห่งนั้น ท่านจึงมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านได้ยินนั้นคือเสียงของวิญญาณสามเณรอย่างแน่นอน กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยสี่คน สมมุติชื่อ นิว ก้อย ปิง และต้น ที่มาทำกิจกรรมค่ายอาสาที่วัดวังตะวันตก และต้องพักค้างคืนในวัด พวกเขาพักอยู่ในห้องโถงกว้างๆห้องหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกุฏิร้างมากนัก ในคืนแรกที่มาถึง พวกเขาก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆ แต่ในคืนที่สอง เมื่อทุกคนนอนหลับหมดแล้ว นิวรู้สึกปวดปัสสาวะ จึงลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆห้องโถง ห้องน้ำนั้นเป็นห้องน้ำเก่าๆ ที่ค่อนข้างมืดและเปลี่ยว ขณะที่นิวอยู่ในห้องน้ำ จู่ๆ เธอก็รู้สึกว่าอากาศในห้องน้ำเย็นยะเยือกผิดปกติ และเธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นสาบจางๆลอยมา นิวเริ่มรู้สึกไม่ดี เธอรีบทำธุระให้เสร็จ และกำลังจะเดินออกจากห้องน้ำ แต่แล้วเธอก็เห็นเงาร่างของใครบางคน ยืนอยู่ตรงมุมห้องน้ำ เงาร่างนั้นดูผอมเพรียว และสูงเท่าเด็กเล็กๆ แต่มองไม่เห็นหน้าตาชัดเจน นิวตกใจมาก เธอพยายามที่จะวิ่งออกจากห้องน้ำ แต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะก้าวขา ก็รู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ เย็นเฉียบ มาจับเข้าที่ข้อเท้าของเธอ และดึงเธอไว้ นิวกรีดร้องออกมาสุดเสียง เธอพยายามจะสะบัดขาให้หลุด แต่ก็หลุดไม่ได้ เธอกรีดร้องเรียกเพื่อนๆอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรีดร้องของนิวทำให้เพื่อนๆที่นอนหลับอยู่ ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา และรีบวิ่งมาดู เมื่อเพื่อนๆมาถึง ห้องน้ำก็กลับสู่สภาพปกติแล้ว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และไม่มีร่องรอยของการถูกจับ นิวเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนขนลุกไปตามๆกัน หลังจากนั้นนิวก็มีไข้ขึ้นสูง และต้องกลับบ้านก่อนกำหนด เธอเล่าว่ายังคงรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ เย็นๆ มาจับที่ข้อเท้าเธออยู่ตลอดเวลา คุณโต้งนามสมมุติ ชายหนุ่มที่ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในวัด คุณโต้งเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี และมักจะท้าทายสิ่งลี้ลับอยู่เสมอ วันหนึ่ง คุณโต้งได้รับมอบหมายให้ไปซ่อมแซมส่วนเล็กๆ น้อยๆ บริเวณใต้กุฏิร้างที่เกิดเหตุ ขณะที่เขากำลังซ่อมงานอยู่ใต้กุฏิ คุณโต้งก็เห็นเหรียญบาทเก่าๆเหรียญหนึ่ง ตกอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เคยพบศพสามเณร คุณโต้งคิดว่าคงไม่มีใครสนใจแล้ว เลยเก็บเหรียญนั้นใส่กระเป๋าไปโดยไม่คิดอะไร หลังจากนั้นไม่นาน คุณโต้งก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆครับ ของใช้ส่วนตัวของเขาหายไปเอง แล้วก็กลับมาอยู่ในที่เดิม หรือบางครั้งก็ถูกย้ายไปอยู่ในที่ที่เขาไม่เคยเอาไปวางไว้ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ในบางคืน คุณโต้งจะได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขาแผ่วๆมาจากนอกห้องนอน คุณโต้งเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาก็ยังคงไม่เชื่อเรื่องผี จนกระทั่งในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนอนหลับ เขาได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตดังมาจากใต้ถุนบ้านของเขา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังเดินไปมาอยู่ใต้บ้าน จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังขึ้นอย่างชัดเจน และเสียงนั้นก็ค่อยๆดังเข้ามาที่ใต้เตียงของเขา คุณโต้งตัวแข็งทื่อ เขาพยายามจะลืมตา แต่ก็ลืมตาไม่ขึ้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังมาจากใต้เตียงว่า คืนของข้ามา คืนของข้ามา คุณโต้งตกใจกลัวมาก เขาพยายามจะดิ้นรน แต่ก็ขยับไม่ได้เลย เสียงกระซิบนั้นดังวนเวียนอยู่ในหัวของเขา จนกระทั่งเช้า เขาก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว หลังจากนั้น คุณโต้งก็รีบนำเหรียญบาทเก่าๆเหรียญนั้น ไปวางคืนไว้ที่เดิมใต้กุฏิร้าง พร้อมกับจุดธูปขอขมาอย่างตั้งใจ และหลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาอีกเลยครับ คุณโต้งบอกว่าเขาจะไม่กล้าท้าทายสิ่งลี้ลับอีกแล้ว เพราะเขาเชื่อว่าวิญญาณของสามเณรยังคงเฝ้าอยู่ และต้องการของของเขาคืน และนี่คือเรื่องราวของวัดวังตะวันตก ที่เรานำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับอรรถรสและความตื่นเต้นครบทุกอารมณ์นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องหลอนตอนต่อไป สวัสดีครับ